สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ขอต้อนรับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครับอุ้ยเขินเลย
<laughs>
มาบุกถึง จี เอ็ม เอ็ม Music นะทุกคน เพราะว่านี่เลยน้องคินกับ
ครับ
แอบรักเพื่อนรัก
ครับผม
เฮ้ย
เอ็ม วี เอ็ม วีไม่
เอ็มวี เอ็ม วี ซึ่ง อย่าเพิ่งฉากไปตัวจริงหล่อมาก
มากมาก
หล่อมาก หล่อมาก แล้วไม่อยากจะ
ไม่เอาดีๆคือมี
อ่ะยังไง
feedback จากแบบในทวิตอะไรต่ออะไรใน X อ่ะใหม่
อ่ะอ่ะ ยังไง
บอกโอ้โหดีมากแบบเคมีเคใจโอ้โหที่สุด
ถล่มทลายใช่ไหมอ่า
ที่สุด
แล้ววันนี้วันนี้ทั้ง Pakhe Channel และ Channel Fanboy ก็ได้โอกาสจากน้องคินนะครับ
yes
ให้มาร่วมพูดคุยเป็น
ครับ
Exclusive Talk นี
เป็น
่เป็น
talk ดีกว่า
เออเป็น talk ดีกว่า
เป็นทอง
เป็น talk เป็น
อ่าเป็น Exclusive Talk กับน้องคินเนาะ
talk ดีกว่า
ครับ
โอเค คราวนี้ไปดูมาแล้วป่ะให้พี่แชมป์ถามก่อนแล้วกัน
เอ่อแบบนี้ละกันเท่าที่ดู
ยังไง
เอ็ม วี มาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ครับ
Mood and Tone Setting มันเป็นแบบฮ่องกง original เลยคือ
อ่า
ไปถ่ายที่ฮ่องกงมาด้วยถูกไหมครับ
ครับผม
อ่าอันนี้มันส่งผลหรือมีความหมายต่อเนื้อเพลงแอปรักเพื่อนรักยังไงบ้าง
ก็ด้วยความที่ตัวของฮ่องกงนะครับเรียกว่าเป็นสถานที่ location ที่แบบเรียกว่ามีภาพจำ
อืม
พอคือเราจะเวลาเราดูหนังฮ่องกง
อืม
อ่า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 
หรืออะไรเราก็จะอ๋อนี่ฮ่องกงมันเป็นอย่างนี้นะซึ่ง
อ่าอ่าอ่า
เอ็ม วี ก็จะมีก็อยากจะให้ เอ็ม วี เป็นอย่างนั้นเช่นกันครับคือคือภาพจำแล้ว
อืม
location ก็เหมาะมากๆแล้วก็สวยมากๆด้วยครับ
อื
อ่า
มมันก็เลยส่งผลหมดกับกับเนื้อเพลงเนาะเพราะว่าเท่าที่ดูคือแบบอื้อหือถ้าไม่ใช่ฮ่องกงนี่คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ
mood and tone สีแบบนี้
อืม
อุณหภูมิแสงแบบนี้ setting
ใช่ครับ
เนาะ
แบบนี้มุมตรงมุมตึกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ที่ไหนก็
จริง
เอออะไร
คือที่
จริง
อย่างเงี้ยเออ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 มันแอบมีความหว่องเบาๆไหมเออมีความ
ฮ่องกงครับ
<laughs>
ว่องเบาๆเดี๋ยวกันนะก่อนที่จะไปเรื่อง เอ็ม วี ขอเรื่องนี้นิดนึงได้ไหม
เรื่องไร
ด้วยความที่เป็น นักฮอกไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย
ไอซ์ฮอกกี้อ่าอ่าอ่า
ครับ
มายังไงไปยังไงมาเป็นศิลปิน ร้องเพลงอย่างนี้ด้วย
ก็ที่จริงก็คินก็ได้มีโอกาสจากทางค่ายแหละครับคือตอนนั้นคือมันเป็นกระแสช่วงซีเกมครับ
ครับ อ่า
ใช่แล้วแต่ว่าคินยังไม่ได้เล่นชุดใหญ่ตอนนั้น
อืม
อืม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 
ครับแต่ว่าก็คนก็แบบ retweet รูปหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วแบบ
ตอนนั้นยังเป็นเยาวชน
ยังเป็น ยู สิบห้าใช่ครับเยาวชนทีม
อ่า
แล้วตอน
ชาติอยู่
แต่ตอนนี้
นี้ล่ะ
ตอนนี้เป็นทีมชาติไทยครับ Wow.
โอ้โห
แต่เดี๋ยวมันก็ต้องพับตัวเรื่อยๆต้องพับตัวเรื่อยๆครับใช่
อ่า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 อืม
แต่ว่าก็ก็เลยได้มีโอกาสจากทางค่ายครับติดต่อมาแล้วก็
อืม
อืม
เลยแต่ว่าที่จริงคือคินร้องเพลงอยู่แล้วคือเรียนร้องเพลงอยู่แล้วบ้างครับผมแล้วก็เลยได้เข้ามาที่ไวฟอกครับ
อื ม อืม อืมแล้วแล้วแล้วการเป็นทีมชาติไทยกับการเป็นศิลปิน
อืม
ครับ
อืม
นักร้องเนี่ยคินคิดว่าในความเป็นคินคือเหมือนกันยังไง
ก็เหมือนกันแหละครับคือทั้งสองอย่างมันก็ต้อง มีให้เวลากับมันเยอะๆครับ <coughs> มันก็ต้องซ้อมอย่างสม่ำเสมอทั้งคู่อะครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็ยิ่งแบบ ก็มันก็เหมือนคล้ายๆกันนะครับคิดว่าระหว่างสองสองอย่างฮอกกี้กับตัวของร้องเพลงครับก็ต้องซ้อมสม่ำเสมอ
อืมแล้วมันมีความเป็น passion ของคินเหมือนกันด้วยไหม
ใช่ก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบทั้งคู่ด้วยครับใช่ครับ
อ่าโอ้นี่นะก็ด้วยด้วยความที่เป็น passion นะครับเพราะฉะนั้นมันทำออกมามันดีแน่นอน
ครับ ครับ
อืมอืมอืมโอเค
จริง
แล้วแล้วอ่ะพอเข้ามาถึงเพลงได้ข่าวว่ามีส่วนร่วมในการออกแบบการร้องเพลงด้วยอยู่
ครับ
จริงอ่ะ
มันคือ อ่าตกข่าวใช่ไหม
คือที่จริงก็มันก็จะเป็น คือที่จริงคินก็จะมีส่วนร่วมในการแบบว่า ร่วมของใน part ของร้องเพลงของทุกทุกเพลงที่คินทำมาหมดเลยครับผมซึ่ง
อืม
อืม
บางทีบางทีเวลาเราไปเจอพี่ประนตหรือว่าเราเจอโปรดิวเซอร์คนอื่นนะครับเราก็จะนั่งอัดกันแล้วก็คินก็จะเสนอไอเดียเรื่อยๆครับว่าเอ้ยพี่ร้องแบบนี้ดีไหมร้องแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเป็นประมาณนั้นนะครับผม
อืม อืม อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็เหมือนเป็น suggest เข้าไปแล้วพี่เขาซื้อไหมอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะงั้นเอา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 ท่อนที่เราเสนอหน่อยได้ไหมฮะ
โหจำ <laughs> คือเราก็เราคือคือเราก็แบบว่าร้องไปแล้วคือถ้าสมมติเขาซื้ออ่านเลยลองอันนี้โอเคนี่เป็น
หรือว่าทั้งเพลงไหมหรือว่ายังไง อ่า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 
ประมาณนี้มันอาจจะแบบ ไม่ได้เหมือนกับที่ demo มาอย่างนั้นนะครับแต่ว่าคือออกมาคนอื่นก็แบบเออมันมันไม่ได้ดูแบบชัดเจนขนาดนั้นว่าเป็นใครทำหรือใครทำอะไรอย่างนั้นนะครับแค่อาจจะแบบเรียกว่าเป็นการ
อื ม อืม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 
blend in ระหว่างคินกับพี่โปรดิวเซอร์มากกว่าครับ
อ
อ๋อ
ใช่คืรับ
มอันนี้ถือว่ามานะมาเออ
เนาะไม่ได้แค่ชอบร้องเพลงอย่างเดียวแต่มีความสามารถอีกนี่
เออ เออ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 ได้ร่วมงานกับพี่บอสกุโน
ครับ ครับ
อ่า
อืม
พี่ปนดอ่าพี่เอส
พีเอส
ครับ
ปฏิพลใช่ไหมคราวนี้ พี่ๆเขาติดอาวุธอะไรมาให้คินบ้าง
ก็ที่จริงก็คินก็เคยร่วมงาน
นี่สามเทพเลยนะ
<laughs> เคยร่วมงานกับพี่บอสโคโนแล้วครับผมก็พี่บอสก็เรียกว่า
สามเทพเลยนะเออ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 
คือพี่บอสเล่าเรื่องเก่งมากแล้วเขาจะ
อ่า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 
แล้วก็ด้วยความที่พี่บอสกับพีเอสก็แบบโหสองคนนี้ก็เท่มากๆเลยครับเขาก็
นะ อืมอืม
เรียกว่าก็เห็นในใน part ของเชิง เอ็ม วี คิงก็จะเห็นแบบอาวุธที่เขาใส่เข้ามาคือเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆครับ detail เล็กๆน้อยๆที่แบบ
อืมอืม
เฮ้ยเขาใส่เข้ามาคือแบบโหเราก็คิดว่าแบบเออมันเป็นอะไรที่แบบ ลง detail แบบมากๆมากๆมากๆเลยครับ
อ่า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 
ก็คิดว่ามันก็เลยทำให้ เอ็ม วี มันออกมาดูดีด้วยครับผมใช่ครับก็ต้องให้เครดิตพี่ๆเขาเลยครับ
อืม อืม
อย่างนี้
และทีมงานทุกคน
อืมอืม
การแสดงก็ต้องเรียนด้วยป่ะครับ
<laughs> คือที่จริงของตัว เอ็ม วี นี้เรามีเวิร์กช็อปก่อนบินครับ
อ่
อ่า
ใช่ครับ
านานไหมครับกี่กี่แบบกี่กี่รอบกี่ครั้งในการทำเวิร์กช็อปเพราะ
ประมาณครั้งครั้งหนึ่งครับประมาณครั้ง
อืมเพราะเอา
ครั้ง
สองครั้ง
ก็จริง
เดียว
ครั้งสองครั้งประมาณนั้นครับ
Wow.
ครั้งสองครั้งเราเอาทำออกมาได้ขนาดนั้นอ่า
ประมาณครั้งเดียวประมาณน่าจะครั้งเดียวนะครับถ้าจำไม่ผิด
แต่ที่สำคัญ production จริงๆของ production ที่เป็นแบบว่าถ่ายแบบพวกนี้ต้องทำ pre-production เยอะเนาะ
ครับ
อืมอืม
เออแสดงว่ามีการพูดคุยมาเยอะเยอะอยู่
เขาก็จะมีแบบ มีก็พีโพก็เตรียมกันนานมากครับ
อื ม
fitting เรื่องของเสื้อผ้าแล้วก็ต้องแบบว่า
อืม
พี่สไตลิสต์เขาก็ต้องดูด้วยว่าเอ้ย โลนี้นะสมมติใส่เสื้อนี้กับเสื้อนี้ยืนคู่กันเป็นยังไงดูสีดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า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  แล้วสีก็หลุดไม่ได้อีกเพราะคุณบอสก็เป็นประเภทแบบว่าโดน
ใช่
ใช่เพราะเพราะว่าพี่บุ้มกลับวันนั้นก็พี่หลินกับพีเอสก็มาดู
ไม่ได้ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าพีเอสอีก
มาไอพี่หลินมาฟิตดู fitting ด้วยใช่ครับ
อืม อืมอืมเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงอืม
มาถึงคำถามที่รอคอย
<laughs> เห็นเห็น music แล้วมันอืม
เนาะเห็น music อะไรต่ออะไรแล้วคืออะอย่างที่ทุกๆคนรู้แหละว่า
อ่า
ครับ
มันเป็น boy love
ครับผม
Experience Series Music Series เนอะ
ซีรีส์ Music Series อ่ะ
อันเนี้ยจะนี้พูดถึงคู่ของเราก็คือจำ
เออ
น้องจำก็คงไม่ได้จริงๆ
อืม
อันนี้ยังไงจ๊ะเคมีเคใจคือที่สุดคือทุกคนก็บอกว่าเคมีดีมาก
เหมือนเพื่อนสนิทมาก
เหมือนมาก
และที่สำคัญคือเหมือนแอบรักเพื่อนสนิทมาก
จริง เล่าอยากให้เล่าถึงการทำงานกับ
โอ้ย น้องคิดอย่ามองหน้าพี่เขิน
กับน้องจำให้ฟังหน่อยครับว่าแบบยังไงบ้างครับ
เออเออ
ครับก็ที่จริงก่อนหน้านี้คินก็เรียกว่าเคยเจอพี่จำอยู่แล้วครับผมแล้วก็เคยเจอตามงานเจอมีโอกาสได้พูดคุยกันครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่จำครับ
อืม อืม
อ
อืมืแล้วการร่วมงานกับพี่จำเนี่ย
ม
พี่จำเขาให้อะไรกินบ้าง อ่า
ก็ก็ที่จริงก็เรียกว่า ในตัวของการถ่าย เอ็ม วี ที่จริงก็ ว่าโชคดีที่เป็นพี่จำมากเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็ได้
อืม
เหมือนเรารู้จักกันระดับหนึ่งอยู่แล้วครับผมแล้วก็ได้ไปถ่ายที่ฮ่องกงก็เหมือนได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยครับ
อืมอืมอืม อ่
เอ้ย
ใช่ใช่ครับ
า
เที่ยวกับเพื่อนน่ะ
เที่ยวกับเพื่อนพอดีเลยว่ะ
<laughs>
อืมเที่ยวกับเพื่อนมันมีการแบบว่าอาบน้ำในอ่างคนหนึ่งอยู่ข้างนอกอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ้ยไม่ไม่เอิ่ม
หรือว่ายังไงเรียกว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนป่ะนะ เออเออเออแล้วแล้วโอ้โห อืมวันนี้มันไม่ไหวจริงๆเอาเมาเมาหน่อยเมาเมาหน่อย
เอางี้ เมาเมาน้องเอาเมาพี่จำให้ฟังหน่อยดีกว่า
เออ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 
ต้องเรียกพี่ใช่ไหมเป็น
ใช่
เขาเรียกพี่
พี่จำ
เป็นพี่จำครับ
จำใช่ไหมเรียกพี่จำทุกคน
โอเค
เมาพี่จำให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าพี่จำเขา เอาแบบว่ายังไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนก็ได้น้องคิน
ถูก
เออ
มาพี่จำเหรอครับ
จำลองดูนะ
มาว่าอะไรดี
อะไรดีอะไรดีเช่น
อ่ะตอนที่ไปถ่ายทำด้วยกันมีมีอะไรอีเวนต์หรือมีเหตุการณ์อะไรที่แบบโอ้ยอันนี้แหละ
อะไร
นั่นก็ที่จริงก็ก็ต้องบอกว่าพี่จำก็ค่อนข้างที่จะสู้มากนะครับใน
เมาส์หน่อย
อืมอืม
เอ็ม วี ครับเพราะว่าด้วยความที่นิ้วนี่มันนิ้วหักเลยครับตอนถ่าย
ฮะ
อ๋อจริงป่ะ
ใช่ครับถ้าใครสังเกตดูเหมือนที่นิ้วพี่จำใน เอ็ม วี ครับ
จริงเหรอ
มันหักยังไงมันไปเกี่ยวหูกางเกงบ้างล่ะดึงเกี่ยวอะไรอย่างนี้มันหักยังไงพี่เห็นมองไม่เห็นนะ
น่าจะเหมือนเหมือนเหมือนเขาใช่เหมือนจำได้ว่าใช่จำได้ว่านิ้วโซนนิ้วนิ้วนิ้วโซนหรือแบบที่ต้อง
อ๋อนิ้วซ้อนอื
อ๋อ
เข้าเฝือก
ม อ๋อ
ใช่ ใช่ครับก็ก็เลย
เอออันนี้หลุดจริงถ้าอย่างนั้นนะเออ
หลุด ใน
อืม
เออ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 เดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบอืมโอเค
เอ็มวี แล้ว ครับ
อ่ะ แล้ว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 มีซีนไหนที่รู้สึกแบบ เขิน บ้างไหมครับ ดูแล้วรู้สึกแบบ
เพราะว่าเราต้องไปเล่นเองอะไรเงี้ยด้วยเนาะแบบรู้สึกขนรู้สึกจังเลยจริงมากแบบเขินมากอะไรเงี้ยมีไหมครับ
เออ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  เออเออ เออ
ก็ที่จริงก็เรียกว่า คือคือเนี่ยอันนี้มันก็จะในใน part ของงานแสดงแล้วแหละครับใช่เพราะ
อ่ะ
อ่า
ว่าด้วยความที่พี่จำก็เป็นนักแสดงที่ เก่ง
อืมอืมอืม
อืม
และคินก็เคยมีแสดงมาบ้างครับผมแล้วก็เลยใน
อืมอืม
part ของคือเวลาตอนถ่ายแล้วก็เหมือนเราวาง character กันมาสองคนอยู่แล้วครับว่า character ของสองคนนี้จะเป็นไงตอนในตอนเวิร์กช็อปอะครับ
อืม อืม
แล้วเราก็เป็นตัวละครนั้นมากกว่าใช่ครับ
เป็นเป็นมากๆด้วย เป็นจนรู้สึกว่าถ้ามีแบบนี้มันจะมีโอกาสอืมต้องต้องพูดอย่างนี้ว่ามันมีโอกาสไหมอันนี้ต้องถามคุณคินเลย
โอ้ย มีความเป็นไปได้ไหม
มีความเป็นไปได้ไหมที่ จะเป็นคินจัมจัมคินสัก
ใน
เรื่องหนึ่งซีรีส์เออสักเรื่องหนึ่งมีความเป็นไปได้
เออสักเรื่องหนึ่ง
ก็ก็ที่มันก็ที่จริงก็มันก็ทุกโอกาสมันก็เป็นไปได้หมดแหละครับแต่ว่าก็ต้องต้องเรียกว่าต้องแบบวอนแล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากวอนแบบ
ไหมก่อน อ่า เอ้ ย
ทุกคน
ผู้จัดหรือว่าใครครับถ้าอยากอยากให้เห็นก็
รีบเลย
ร่วมมือกัน
รีบเลยร่วมมือกันคินจำจำคินร่วมมือกันไปกระทุ้ง
ต้องมาแล้วนะต้องมาแล้วนะ
ไปกระทุ้ง จี เอ็ม เอ็ม Music ไปกระทุ้งพี่ถา จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะฮะ
แท็กแท็กไปแท็ก
มาแน่รับรอง
ได้
ไป
เออแตะแตะไปเรื่อยๆแตะแตะไปเรื่อย
ได้ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับใช่
วอนพี่เอ็กวอนพี่ออฟวอนใครก็วอนไปก่อน
ลองวอนเขาไปดูครับเผื่อเขาอยากทำครับ
เออเออเออลองวอนก็ไปดูใช่ใช่โอ้รับรองได้รับรองพี่เชื่อว่าเพราะว่าเพราะขนาดในมิวสิกวิดีโอเนาะในช่วงเวลาแค่ห้านาทีอ่ะ
จริง
ครับ
สั้นๆเองเนาะ
เฮ้ยมันเออมันดูรู้สึกแบบขุย มันใจฟูแต่มีความโชคดีอย่างหนึ่งแชมป์
นั่นคือ
เป็นซีรีส์ไงเป็น music series นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีผลงานต่อเนื่อง
มัน ถูก
อ่า แต่ก่อนที่ไปถึงผลงานต่อเนื่องเรามาพูดถึงน้องคินอีกทีนึงดีกว่า
ครับ
อ่ะ อันนี้คืออยากรู้ส่วนตัว
ยากว่า
ว่าซีรีส์เออไม่ใช่ซีรีส์แหมจะซีรีส์ละ
เออ เออใน music
อ่ะน้องคินใน music เนี่ยกับตัวจริงใน
ใน เอ็มวี
เอ็มวี
อ่า
ใน เอ็ม วีกับตัวจริงแบบมันเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ
อ่า
ก็ก็อย่างแรกเลยครับที่เห็นได้ชัดคือใน เอ็ม วี จะเล่าถึงการถ่ายรูปกล้องฟิล์มซึ่งคิมเป็นคนเล่นกล้องฟิล์มอยู่แล้วคิมชอบเล่น
อ่า อ่
อ่า
กล้องฟิล์มมากๆครับใช่ครับ
า ก็เลยดูแบบถนัดไปหมดในการจับเจิบใดๆการถ่ายอ่า
ใช่เราก็เราชอบแบบชอบถ่ายรูปอยู่แล้วครับ ใช่
มันดูเป็นธรรมชาติ
แต่ว่าเราถ่ายเพื่อนสนิทแบบนี้ปะคือแบบคึกคักคึกคักอย่างเงี้ย
<laughs> ที่จริงก็มีที่จริงก็มีคิมก็มีแบบว่าชวนเพื่อนๆไปถ่ายรูปแล้วเอารูปมาลงในช่องคินสแนป
อ่าคิ
อ่า
แต่ว่าคินสแนปครับแล้วก็ที่จริงก็มี
นสแนปนะครับอืมอืมอืม
กล้องฟิล์มของคินที่จริงคินเอากล้องฟิล์มด้วยวันนั้นมีถ่ายมีถ่ายอยู่
อืม
ของตัวเองเลยถูกไหม
ของตัวเองไปเอาไปถ่ายด้วยที่ฮ่องกงครับ
อืม อ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เหมือน
ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่เหมือนกันครับ
เรื่องที่เหมือน
อ่าแล้วที่มันไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยเหรอครับ
อืม
คือที่จริงมันก็เราไม่ได้มองในเรื่องภาพของความเป็นตัวเองขนาดนั้นนะในตัวของนี้เพราะว่าคือด้วยความที่คินกับพี่จำคือก็สมบูรณ์นักแสดงเลยครับเราก็เลย
อืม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  อ่า
วางตัวละครกันมาก่อน
อ่า
อืม
ใช่แล้วเราก็เป็นตัวละครนั้นทั้งคู่ใช่ครับ
อ๋อ
มาดูใกล้ๆนะตอนที่พูดถึงพี่จำนะมาดูแววตาทุกคน ไม่รู้แหละตั้งไว้ก่อนเพราะเอาเข้าจริงแล้วมันดู เอ็ม วี ตัวนี้ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงไม่ได้จริง
เนอะ
ครับ
แล้วมันอ่ะแล้วโดยบอกว่าพอพอบอกว่าเราเรามีความเหมือนแต่ไม่เห็นความต่างเนี่ยมันคือแบบ ใช่ไหม
เนอะ
เออ
มันก็ต้องอืมไม่อยากจะพูด
สาย สายวายสายจิ้นสายแบบสามอย่างบาทอย่างเรามันก็ต้องอย่างนี้แหละ
เอ็ม วี ตัวนี้
เออยังไง
ครับ
ได้ข่าวมาอีกแล้วไม่รู้ข่าวมาจากไหน เอส เอ็ม เอส ยิงเข้ามาอยู่ว่าเขาบอกว่าใช้โทรศัพท์แค่เครื่องเดียว
เออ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  เออ
เครื่องเดียวเลยเหรอครับเอาไปแล้วแบบถ่ายอย่างนี้เลยเครื่องเดียวเลย
ใช่ครับเอาก็เป็น
เป็นอุปกรณ์ในการถ่ายทำหลัก
บุคลากรในการถ่ายทำหลักครับ
อ๋
อืมอืมอืม
แต่ที่จริงมีกล้อง behind
อ
อ่าโอเค
คือก็มีกล้อง behind มีกล้องถ่ายภาพนิ่งมีกล้องอะไรที่เป็นกล้องใหญ่มีมีมีเหมือนกันครับ
อ่าแต่ว่าคือมี behind คือถ้ากล้องใหญ่เอาเป็น
อืม
behind ส่วนใหญ่แต่ว่าคือหลักๆก็คือใช้ใช้โทรศัพท์คันเดียวตัวเดียวอ่าโอเค
ใช่ <laughs> หลักๆคือใช้ไอใช้ใช้โทรศัพท์ใช่ครับ
แล้วมันต่างกันยังไงมันยากง่ายต่างกันยังไงครับ
ก็ด้วยความที่ตัว เอ็ม วี นี้เราอยากจะให้เป็น feel แบบท่องเที่ยวด้วย
อ่า
อ่า
ใช่เป็นให้กลิ่นความท่องเที่ยวที่สุดเพราะว่าเราไปที่ฮ่องกงนะครับผม
อ่า
ใช่เราก็เลยอ่าเลือกในการคุยกับทางพี่ผู้กำกับแล้วก็ได้ไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายครับผม
โอ้เหมือนเป็น vlog ไหม
อ๋อมันอารมณ์เหมือนประมาณแบบว่าไปเที่ยวกันเองเป็นเหมือนเป็นแต่ถ้าเป็น
ใช่
Vlog
vlog ก็ยังเป็นพกกล้องไงแต่นี่มันเหมือนกับพอมันเป็นเพื่อน
ใช่ใช่
เพื่อนรักกันอะ
อ่า
แอบรักเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
ก็ไปเที่ยวกันอย่างนี้
ไปเที่ยวกันไม่ต้องเตรียมกล้องไงกล้องก็มีแต่กล้องฟิล์มไงแล้ววิธีการเล่าเรื่องก็ใช้โทรศัพท์อย่างนี้นะ
อืม เป็นโทรศัพท์ถ่าย
โอ้ย
อุ้ย
มันตีความแบบนี้ได้นะอืมกราบคุณบอสกูโนหนึ่งรอบ
เนาะ อย่าง
<laughs>
คุณเอสปฏิพลด้วยสอง
นี้แบบ รายการท่องเที่ยวก็เข้าได้อีกนะ
โอ้โหเข้าได้เลยครับ
เออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> เข้าได้เลยครับ
พรีเซนเตอร์พร้อมนะครับพรีเซนเตอร์พร้อม host พร้อมพรีเซนเตอร์พร้อมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรายการหรือสินค้าเข้าได้นะครับแน่โทรศัพท์เครื่องไหนอย่างไรเข้าได้นะครับอ่าโอเคคราวนี้เรารู้แล้วว่าวิธีการถ่ายทำมันเป็นแบบนี้
ใช่
ครับ
แล้วตัวงานมันเป็น modern pop แล้วก็มีกลิ่น อาร์ แอนด์ บี เบาๆแบบนี้ครับนี่คือทางถนัดที่สุดของคินหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมีแนวเพลงเอ่อแนวในการร้องอื่นๆทางในการร้องอื่นๆที่ที่คินชอบอยู่ด้วยหรือเปล่า
ก็ก็ที่จริงมันก็เราก็อยู่เดี๋ยวเราฟังทุกแนวอยู่แล้วครับผมแต่ว่าแต่ว่าก็แนวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นแนวที่ชื่นชอบณตอนนี้ครับ
อืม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 
อืม
ณตอนนี้แสดงว่า
ใช่เพราะว่าคือถ้าเราไม่ชอบอ่ะถ้าเราไม่ชอบเราก็จะไม่เอามาปล่อยอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ เออแล้วถ้าก่อนหน้านี้อ่ะแสดงว่า
ไม่คือก่อนหน้านี้เราก็ร้องประมาณนี้แหละครับแต่ว่าหมายถึงด้วยความที่เราโตขึ้นหรืออะไรขึ้นมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคสมัยอะครับ
อ่าอ่าอ่า อืม
ใช่ครับ
อืมอืมแล้วแล้วมีแบบแนวแนวแนวอะไรทางของเพลงที่เราอยากร้องบ้างแบบ ต้องร้องแบบนี้ให้ได้
หรือหรือมีตัวอย่างเพลงที่ชอบฟังไหมครับว่าเพลงอะไรเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยแนวเออ
แนวไหนแต่ว่าร้องแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแนวนั้นแล้วแบบเป็นร้องในเพลงแอบรักเพื่อนรักได้ไหม
ไม่แต่ว่าที่ที่ที่จริงคิดคิดว่าแต่ตัวแอบรักเพื่อนรักอะมันมันคิดมากลมกล่อมละ
อ่าอ่าอ่า เออจริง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 
แบบมันถูกมันถูกคิดมาด้วย
mood and tone เน
ฟังก์ชันเพลง mood tone ทุกอย่างคิดว่าพี่มโนดทำการบ้านกับคินมาค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยครับผมซึ่งก็คิดว่ามันแบบ
อะอ่าอ่า ใช่
โอเคที่สุดแล้ว ใช่ครับผมแล้วก็คิดว่าตัวถ้าร้องแบบอื่นมันก็
อืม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 
มันก็ไอ้จริงๆถ้าเปลี่ยนคนร้องมันก็ให้คนละกลิ่นละ
ถูกถูกถูก
อ่าใช่
คนละกลิ่นละ
ถูก
ถูก
แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้คิดว่า
อืม
คินจะร้องติดร้องอย่างนี้ใช่คือแต่ว่าไม่แน่สมมติเกิดว่าถ้าสมมติเกิด
อ๋อ โอเค
คินอีกสามปีข้างหน้ากลับมาร้องเนี้ยมันก็ไม่เหมือนเดิมละอย่างเช่นตอนตอนนี้คินกลับไปร้องเพลงเก่าของคินมันก็ให้
อ่าถูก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 
mood อีกเรื่อง
อ่ะอีกแบบหนึ่งอ่ะอีกแบบหนึ่งเพราะ
อืมใช่ครับผม
experience เราเยอะขึ้นนะอ่าอะไรแบบนี้อืม
experience เยอะขึ้นเราแบบเออเข้าใจแบบอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นอาจจะไปเจออะไรมาแล้วแบบอ่ะคนร้องแบบนี้อย่างนี้มากกว่า
อะไรบางขึ้นอ่า อ่าความดีของอารมณ์ในการร้องอะไร
ใช่ใช่
อ่า
เงี้ยอ่าอ่า
ครับ
ถูก
อ่าเออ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 
request ส่วนตัวได้ไหม
ยังไง
อยากฟังร้องสดๆอ่ะ
เออเออเออ ขอร้องนะขอเออขอฟังด้วยนะน้องคิน
ได้ได้เลยครับ
อย่าอิจฉากันทุกคน ถ้าเธออิจฉาเธอต้องมา subscribe เยอะๆแล้วก็คราวหน้าเราจะพาน้องคินไปที่อื่นยังไงเดี๋ยวว่ากันต่อเพราะว่ายังมีพีซีรีส์อ่ะ เอ็ม วี ต่อเนื่องอืม
จบ
ตอนนี้ฟังนี้ก่อนแอบรักเพื่อนรัก
อะไรครับ หากเพื่อนรักคนนี้รักเพื่อนไปแล้วจะเป็นอะไรบ้างไหม หากเพื่อนรักคนนี้หลงรักเธอไปหมดใจควรทำอย่างไร เป็นคำถามที่ยังค้างติดอยู่ในใจแสนนาน หากวันนี้ฉันนั้นบอกรักเธอไป จะเสียเพื่อนรักหรือเปล่า
โอ้ย
ขอบอกย่าว่าอย่าอิจฉา ของจริงคือคนลุกนะเอาจริงคือเพราะมากคือแบบเราไม่เราไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียวคืออารมณ์เพลงตอนร้องเนาะคือปุ๊บแล้วร้องเลยเหมือนแบบถ้าเป็นนักแสดงนี่คือ
ขนลุก ขนลุก จริง
ออสการ์นะ
โอ้โห
เออจริงคือแบบว่าคือในอารมณ์มันแบบมันมาด้วยไงมันไม่ได้มาแค่แบบว่าเสียงที่เปล่ง
ถูก ต้องบอกว่าที่ดู เอ็ม วี ขนาดไหนนี่ของจริงนะแล้วมานั่งเห็นใกล้ๆนะ
เพราะฉะนั้นไปหมั่นดู เอ็ม วี เรื่อง เอ็ม วี อันนี้ซะแอบรักเพื่อนรักเราจะทำให้เข้าใจน้องคินมากขึ้นแล้วก็เห็นแววตาที่เธอเธออาจจะเห็นในนั้นแต่ฉันเห็นตาเนื้อจ้ะ
จริง
ไม่ต้องอิจฉากันไปดูบ่อยไปไปดูบ่อยแล้วก็จะเจอแบบนี้เหมือนกันเออเออเออ
จริง
ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้น ก่อนที่เราจะจะจากกันแล้วเหรอแป๊บเดียวเองเนาะคุยได้แป๊บเดียวเองอะแต่ว่าแบบ
เนาะ เนาะ
เฮ้ย music มันแค่ห้านาทีเราคุยกันยาวขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะเอาดีๆนะเออเออเออควรเวลาน้องคินแค่นี้กันแต่ก่อนจากกันไปอย่างนี้ครับพวกเราสามารถติดตามคินได้ในช่องทางไหนบ้างแล้วก็ผลงานต่อไปจะมีอะไรไงบ้างฝากหน่อย
<laughs> จริงจริง
ครับผมก็สามารถติดตามคินได้ที่ ไอ จี เลยนะครับ เค ไอ เอ็น เอ็น underscore ที เอส นะครับ แล้วก็สามารถรับชม เอ็ม วี นะครับ ได้ที่ YouTube Official White Music ครับ แล้วก็ฟังได้ที่
อืม
Streaming Platform ทุกแพลตฟอร์มครับ ส่วน
อืม
เอ่อภาคต่อหรืออะไรยังไงจะมายังไงก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับผม
อ
อืมแล้วก็เผื่อมีอีวงอีเวนต์อะไรอย่างนี้เนาะครับผมก็ติดตามเหมือนกัน
ืม อ่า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  อ่าอ่าอย่าลืม จำคินคินจำดันให้ถึงพิถาดันไป ดันหนึ่งให้ถึงพิถา
แท็กไปแท็กที่ขาแท็กที่ออฟ
เออแท็กไปพี่ออฟพี่เอ็กอะไรเงี้ยพี่ถาพี่ออฟพี่เอ็กนะแท็กไปเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณน้องคินมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่สละเวลามาให้กับ
ข อบคุณครับ
Pakhe Channel และ Channel Fanboy นะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะมีคลิปอะไรที่มาพร้อมกับน้องคินต้องติดตามกันนะครับ
ใช่
แต่วันนี้พวกเราไปแล้วครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บขอบคุณนะครับคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ับ
สวัสดีครับ
ครับ